ทุกคนเรามาต่อกัน EP 2เดี๋ยวเอากุญแจให้แก
เจ๊ อ้าวแล้วทำไมไม่มีข้างล่างนะ
ข้างล่างอะไรอีก กด เพิ่มเสียงหน่อย ปะแกอย่าเดินย่อ อย่าโดนย่อ กดสิ
ไม่จดเยอะเมื่อกี้อะ
ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหรียญเหรอ เก็บเหรียญก่อน แกเดินอย่าบอก3แล้ว
แต่ละวันนะ
ประตูที่3
ระวังไอ้ตัวนั้นด้วยนะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เสียงเขาทำบ้านสาวโอถูก
ค่ะ มาเร็ว มาเร็ว
เขาเสียสเปรย์ ระวังนะ
เอ้ย เข้าตู้ไหม เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา 8แล้ว
ระวังไว้นะ
เฮ้ย เจอเทียน เจอเทียน
ฉันไม่ได้อะไร
แกมีเทียนไหม ห้องนี้มันล็อกอ่ะ เจอกุญแจแล้ว เสียงอะไรอ่ะ เปิดหน่อย น่าจะไม่มีอะไรมั้ง เจอเทียนอย่างเดียว กับเหรียญ อันนี้เหรอ
ไม่สิ
ไปทางไหนอ่ะ มันมี2ทาง เอ้ย ตกใจ ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง เราต้องไปโยกคันโยก
มันไม่มีปุ่มจะโหลดเลยอ่ะเจ
หรือเปล่า ใช่ มันไม่มี
จะโหลดจะไม่ได้จะโหลดเจ
ฉันไปไหนอะ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ
ระวังไว้ด้วยนะ
ฉัน แก
อ๋อปุ่มคาร์ลอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางไหนอ่ะ
เราไปโยกตรงนู้น ฉันอยู่ อ่ะ แกมันไปทางไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ คันโยกมันอยู่ฝั่งนั้น เช็ดเทียนได้ไหม
ได้ไหมนะ
ใช้ไม่ได้ มันไม่มืด ฉันเข้าท่อแล้วกัน
อ้าย ฉันตกใจหมดเลย
แก
แกโปรด
ฉันเข้าท่อเนอะ
โอ้ยตกใจน่ะ จะหาฉันเจอแล้ว
โยกสิ โยกโยก
ได้นะ
อ่ะ
เอามุดเข้าไป
คลานเข้ามา ออกออกออก
รีบๆเลย
อยากให้ผ่านมากกว่านี้อ่ะ ถ้าเจอลูกกระตาอย่าไปมองมัน ฉันจะเดินวนทำไม
อันนี้ยอดไปเดียว
แล้วฉันไปทางไหนอะมันมืดมาก เจอทางไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว
มาคุณเจจะ
ขึ้น ข้างบน11
อุ้ย
ต่อรูปภาพ
ตอน
แกมัน
อัน
อันนี้
นี้
อันนั้นใครถืออันนั้นอยู่มาต่ออันนี้เร็ว ไม่ใช่สิไปต่ออันนู้นอันนู้น ไปเร็ว
เปิดแล้ว
12เทียน
อย่างไรเนี่ย
ทำไมใช้ไม่ได้อะ ทำไมมันใช้ไม่ได้อะ ไปมืดๆไป ฉันไปทางไหนอะ แงเก็บเหรียญไปก่อน เทียน แก
ไม่ได้
ฉันเจอทาง
ฉัน
แกมาได้ไหมอะ เฮ้ยฉันมาห้องสมุดไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ย
อะไร
แกมีทางไปไหมเทียน ตายแล้วเอ้ยเจอทางเจอทาง ฉันเจอทางไปเอ้ยฉันเจอแกแล้วมาเร็วมาห้องนี้เร็ว แก ขึ้นไป แกเดินตรงไปสิ
มันไม่มีไฟถ่าย
เฮ้ยเฮ้ย
ลนจน
อย่ามานะ มา แก ออก
ฉันต้อง
ตายแล้วแล้วฉันจะไปยังไงอะแกดูฉันหน่อย
มันดูได้ไหมเนี่ย
ดูได้ดูได้โอ้ มั่วหมดแล้วนะ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ฉัน
มันรู้ตัวไหนไม่เห็นเลย
ใจเย็นเย็น
มันรู้ตัวไหนเลย
อย่าดูฉันแบบนี้ แกฉันมันมืดมากไฟเทียนก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวฉันเข้าอะไรอีก
ฉันเข้าโต๊ะไม่ทันน่ะ
เฮ้ย ฉันเจอศพแก
ใช่ฉันได้
ฉันจะเดินถอยหลังเหรอ
ไม่ เจ๊ฉัน เ
ฉันเดินถอยหลังอะ
จระวัน
ฉันเจอศพแก
ถ้าวิ่งหนี
นี่ศพแกศพแก ศพแกเป็นไง ที่เท่าไหร่แล้ว
มันอันลงหรือเปล่า
ทางเหรอ ฉันจะเดินถอยหลังหรือเปล่า
เจระวันแมงมุมระวันแมงมุมนะ
ล่ะ
ไปเหรอ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
เปิดสิ เอ้ยเอ้ยเจอประตูแล้วเย่เย่ ไปสิมันติดไรเห็น
อ๋อติดนั้นเลย
16
หด ติดอะไรติดอะไรอ่ะ มัน โอ้ย
โอ้ยแมงมุมแมงมุม
จะดูด้วยตัวเองด้วย
เลือดฉันเหลือนิดเดียวแล้วว่าอีกโดนแมงมุมกัดตัวนึงก็ตายแล้ว
ไหนรถ
เทียนเทียน
ไหนรถเจน่ะ
ดูสิ
โอ้
เฮ้ย
จับ
ทางนี้เหรอลงไปเหรอ
ตายเลยเจ
ฉันมาน่ะ เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะทุกคนทำไมมันใช้เทียนไม่ได้ มันเป็นแบบไม่ให้ใช้
เทียนต้นนั้นหัวหลุดนะ
เทียนฉันเต็มมันใช้ไม่ได้ ฉันเดินวนอยู่ในห้องนี้เลย
เทียนมัน หัวหนูดู เทียนหาทันอดให้ได้นะ
ติดอันนี้อีกแล้ว ทางนี้ทางนี้หรือเปล่า
แต่มันไม่มีหมายเลขเลยอะเจ
เปิด แตกหมด
เจหาขนไปด้วยสิฝนจะตัวไฟสายอ่ะ
เดินตาม ผนังไว้อุ้ยอีกแล้ว
รถขนไปรถเจเนี่ย
ดูสิ
อ๋ออ๋อ โอ้ย โอ้ย
ตา
ว้า
ย
ไม่มุมจัด
สกีฆ่าฉัน โอเคคลิปนี้มาได้แค่นี้เนาะบ๊ายบาย
อัน